อากาศเย็นยะเยือก เหมือนยืนอยู่กลางทุ่งน้ำแข็ง ทั้งที่นี่มันเดือนเมษา ประตูไม้ของประปาหอสูงสวรรคโลกแง้มอยู่เล็กน้อย ทั้งที่เมื่อคืนก่อน ผมจำได้ว่าล็อกมันแน่นหนาแล้ว แสงจันทร์สาดเข้ามาเป็นทางยาว พาดผ่านบันไดวนที่ทอดตัวสูงขึ้นไปในความมืด ผมควรจะกลับ ควรจะทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนี้ แล้ววิ่งให้สุดชีวิต แต่เท้าสองข้างมันหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียง เสียงอะไรบางอย่างดังมาจากข้างบน ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงนก มันเหมือนเสียง ลมหายใจ หนักและช้า ราวกับคนที่กำลังทรมาน ผมค่อยๆก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น สองมือจับราวเหล็กแน่น เหงื่อเย็นเยียบไหลซึมตามไรผม ทุกครั้งที่ก้าวขึ้นไป เสียงลมหายใจนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ชัดเจนจนผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง จ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ผมไม่อยากจะจินตนาการถึง ชั้นบนสุด ประตูเหล็กผุพังเปิดอ้าซ่า ลมพัดหวีดหวิว แสงจันทร์ส่องหลอดเข้ามาเห็นถังเก็บน้ำขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ผมกลั้นหายใจ และก็ได้ยินมัน เสียง น้ำหยด ติ๋ง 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 ผมเงยหน้ามองตามเสียง น้ำหยดลงมาจากเพดาน ถังเก็บน้ำนั้นผุพังจนเป็นรูพรุน น้ำไหลออกมาเป็นทางและหยดลงบนพื้นปูน ผมก้มลงมอง น้ำที่หยดลงมากองรวมกันเป็นแอ่งเล็กๆ และมันค่อยๆก่อตัว เป็นตัวเลข หนึ่ง ห้า พฤษภาคม วันที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกเมื่อสิบปีก่อน เสียงลมหายใจดังกระชั้นชิดอยู่ข้างหู เย็น เยียบ